ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเจชแนลครับ แหมวันนี้เดินทางมาพี่มุกชิตาที่บ้าน โดนดูถูก เราโดนดูถูกแบบนี้ไม่ได้ เราจะมาโดนดูถูกแบบนี้ไม่ได้ ใช่ไหม เราจะไม่ยอมแพ้หรอก โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางไปหาเพื่อนเราอยู่โรงเรียนศรีปทุมพิทยาคม รอดูว่าจะเสร็จเท่าไหร่ โอเคไป วันนี้ก็ไม่ได้ข้ามหรอกครับ รถเยอะ โอ้ยถึงผมไม่มี intro ก็ มันก็ไม่ต้องแบบว่าจะเป็นที่ต้องมี intro เสมอไปนะพี่เนาะ เข้าใจปะ ครับ มี intro มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก ถ้าเราไม่ตั้งใจทำมัน เราตั้งใจซ้ำมันก็ได้ เราไม่ตั้งใจ เราอยู่เฉยๆ เราไม่ใส่ใจมัน เราแบบว่าอะไร เราไม่คิดที่จะทำมันจริงๆ ใช่ไหมครับ มันก็ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าเราคิดที่จะตั้งใจทำมันจริงๆ มันก็มีประโยชน์อยู่แล้ว ฉะนั้นจำไว้ ทำดีมีประโยชน์ มันก็ดี ทำดีไม่มีประโยชน์ มันก็ไม่ดี ไปไป โอ้ไม่เฉียวผมเลยล่ะ จ้าจ้าสวัสดีครับ มาหายูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง คนนี้เขาเป็นผู้เกรียงไกร เป็นเพื่อนผมนั่นเอง มาแล้ว น้องหมา มาปลุกกัน โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีเนาะ ไป